สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ได้ขุดแปลงเพาะผักได้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทีนี้พี่ก็จะได้เอาผักอันนี้ค่ะ ผักไก่คะน้าบ้านเขาเนาะ จะเอาไปไปเพาะเลยค่ะเนาะ มันมีอยู่สองสีค่ะทุกคนนี่ มีสีม่วงกับสีเขียวนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปเพาะเลย เดี๋ยวหันไปดูแปลงกันก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนแปลงเพาะผักของพี่ พี่ได้ขุดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่ก็ได้ มีแปลงนี้หนึ่งแปลงยาวมานี่นะ แล้วก็หันไปทางนี้เนาะ นี่ก็ติดกับถั่วของเรานั่นเลยค่ะ ถั่วก็อยู่ฝั่งนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวขันช้าๆนี่ค่ะ หนึ่งแปลง สองแปลง แล้วก็สามแปลง นี่ค่ะ แล้วก็สี่แปลง ห้าแปลง ก็หกแปลงค่ะ หกแปลงสั้นๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ แล้วก็จะถ้าดูฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คือถั่วเราอยู่ฝั่งนี้ และพี่ก็จะเพาะผักคะน้าของฝรั่งทางนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นผักชีของเราค่ะ นี่เห็นไหมคะ ผักชีก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ จะอยู่ติดติดกันค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวพี่จะเอาเม็ดมาเพาะเลยนะคะทุกคน พี่จะเอาสีเขียวเพาะก่อนค่ะ เพราะว่าพี่ได้แกะมันแล้วเนาะ นี่ พี่ได้แกะออกแล้ว เมื่อคืนนี้เพราะพี่อยากจะดูว่าเม็ดมันเป็นยังไงเนาะ เม็ดมันก็คล้ายๆกับผักกวางตุ้งผักคะน้าเรานั่นเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ และพี่ก็จะเพาะเลยนะคะทุกคน คอยดูซิว่าพี่จะได้สักกี่แปลงเนาะ มันก็เม็ดเม็ดก็ไม่เยอะค่ะทุกคน เม็ดก็แค่นี้เองค่ะ นิดเดียวเนาะ แต่ว่าเราต้องเพาะห่างๆหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นมันก็ใหญ่เหมือนกันนะ ต้นมันก็ใหญ่น่าดูเหมือนกันนะ ถ้ามันนั่นเนาะ เราก็ค่อยๆเพาะทีละหน่อยเนาะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่พี่เพาะเสร็จแล้วเนาะ เพราะว่าพี่ไม่ได้เอาขากล้องออกมานะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าพี่เพาะได้ได้กี่แปลงเนาะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวมาอัพทีหลัง ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็เพาะผักเรียบร้อยแล้วนะคะ และพี่ก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าพี่ไม่อยากจะถือกล้องแล้วก็รดน้ำให้กับไอ้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะทุกคน พี่ก็เลยรดน้ำซะเลยแล้วก็เพาะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ตรงนี้ก็คือสีม่วงค่ะทุกคน นี่ สีม่วงจากตรงนี้มาตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีม่วงค่ะ นี่ได้แค่สามสามแปลงนี้ค่ะ สามแปลงเล็กๆนะคะทุกคน นี่ส่วนสีเขียวคะน้าสีเขียวนะคะ นี่ก็จากตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้แล้วก็มา มานี่แล้วก็โค้งไปนี่หน่อยหนึ่งค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะคือสีเขียวค่ะทุกคน พี่ก็ได้รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พี่ก็ได้ไอ้ ไอ้ให้เจ้าพ่อ ยกอันนี้ออกค่ะ เพราะว่าพี่คิดว่าพี่จะปลูกพริกตรงนี้ค่ะทุกคน ก็ได้เอาถุงดินมาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พี่ก็ไอจัดการตรงนี้ สะอาดเลยค่ะทุกคน นี่ เพราะว่าบ้านเขานี่ถ้าเกิดไอในในหน้านี้นะคะ ทุกคนถ้าเรากำจัดหญ้ากำจัดอะไรออกนี่ เขาจะขึ้นยากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วค่ะทุกคน มันเป็นช่วง summer ของฝรั่งนี่จะฝนน้อยมากค่ะ เหมือนเมื่อเช้านี่เนาะตกแค่เปาะเปะเปาะเปะก็หายไปแล้ว แต่ดอกไม้อะไรที่เราเพาะปลูกไว้นี่เราก็ต้องช่วยรดค่ะ นี่ก็ น้องสาวแฟนเขาเอามาให้เมื่อวานนี้ค่ะเขาถอนมาจากสวนเขาเพราะว่าเขาจะจัดสวนใหม่เขาก็เลยเอาไอ้กุหลาบล็อกเนาะเขาเรียก stock เนาะเขาเรียก stock ไอ้ rose rose ก็คือ ไอ้กุหลาบนะคะ ส่วน stock นี่ก็ก็เดาเอาเองนะคะ <laughs> ว่ามันเป็นอะไรเนาะ <laughs> นี่ค่ะ พี่ก็จะปลูกเป็นกุหลาบ stock นี่เต็มตรงนี้ไปหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่า เวลาเขาไอ้โตขึ้นมาก็จะสวย แต่ทุกคนก็อาจจะ ไอ้มันก็คล้ายๆ ดอกกระเจี๊ยบนะคะไม่คล้ายๆ ต้นกระเจี๊ยบค่ะทุกคน แต่ว่าดอกนะไม่ใช่ค่ะ ดอกนี่จะ เอ่อไม่ใหญ่เท่าต้นกระเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวพี่จะหา ดอกมันนี่ก็คล้ายกับดอกอะไรเนาะที่อยู่ เออข้างๆทุ่งนาบ้านเราอะ่ะ นี่นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ จะเป็นกระป๊อกกระป๊อกแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เห็นในตอนไอ้เต็มเต็มเนาะทุกคนนี่ ก็แต่ว่าต้นนี้ก็คล้ายต้นกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็ดอกออกมาก็สวยงามเหมือนกันนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ มีหลายสีเหมือนกัน โอเคค่ะ ทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไอ้ปลูกผักเสร็จแล้วก็เอาอันนี้มาเผื่อที่ที่จะปลูกพริกค่ะ เพราะว่าพริกก็ชอบร้อนเนาะเพราะว่าถ้าถ้าร้อนไม่พอพริกเราก็ไม่ออกเอ่อหมากให้พี่เนาะพี่ก็จะเอามาใส่ เอ่อจักกี่หลุมต้นพริกเรานี่ก็สูงนะพี่อันนี้เขาให้วางให้สามหลุมเนาะถุงหนึ่งสามหลุม แต่พี่คิดว่าพี่จะปลูกแค่ถุงละสองก็พอเนาะสองเท่ากับเราได้หกต้นเนาะก็พอแล้วเพราะว่าที่มันแคบเนาะทุกคน แต่ถ้าปลูกข้างนอกก็ หรือเราไม่ได้ใส่ตัวนี้นะคะ ทุกคน ก็อาจจะกิ่งของพริกของเราก็อาจจะจะจะพอดีนะคะ กับที่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเราใส่กระจกเข้าไปก็ ปุ๊บนี่กิ่งของพริกของเราก็จะแตกออกเนาะมันก็จะแคบเนาะทุกคนพี่ก็ต้องใส่กระจกค่ะ ไม่งั้นก็จะพริกเราจะไม่ได้กินแน่นอน เพราะว่าตอนกลางคืนนี่ประมาณสักสี่ห้าองศานะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนวันนี้พี่ก็ได้ปลูกผักเรียบร้อยแล้วเนาะปลูกคะน้าบ้านเขาเรียบร้อยแล้วคะน้าเขียวแล้วก็สีม่วงเนาะแล้วพี่ก็นี่จัดการขุด ไอ้ กระเทียมออกแล้วค่ะใส่หลุมแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไปปลูกค่ะทุกคนเอาไปปลูกตรงนั้นแหละตรงที่พี่บอกว่าจะปลูกนะคะนี่ตรงนี้ค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องซื้อเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราให้พี่ กินข้าวเช้าเสร็จก่อนนะคะทุกคนแล้วพี่ก็จะมาปลูกตรงนี้พอปลูกเสร็จแล้วพี่ก็จะอัปเดตทีเดียวเลยนะคะทุกคนเพราะว่าไม่อยากจะทำหลายๆคลิปกับสวนเนาะทุกคนเผื่อ เอฟ ซี จะรำคาญแล้วเนาะหรือว่าเบื่อเนาะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าตอนที่พี่ กำลังจะปลูกกระเทียมหัวกระเทียมในนี้นะคะแล้วก็ตอนที่เสร็จแล้วนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อสวนพี่นะคะทุกคนเพราะสวนพี่ใหญ่มากโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย